กล่าวกันว่าวิวัฒนาการทางการค้าและการทูตกับโลกตะวันตก การสงครามและอาวุธยุทโธปกรณ์ของเหล่าทหารรับจ้าง ตลอดจนยุทธวิธีการรบของพวกเขา สิ่งเหล่านี้คือวิวัฒนาการที่ชาวโปรตุเกสนำเข้ามาสู่กรุงศรีอยุธยาในช่วงต้นๆ วันนี้เราจะไปติดตามรายละเอียดของชาวโปรตุเกสและกรุงศรีอยุธยากันครับ ชาวโปรตุเกสเดินทางเข้ามาติดต่อสานสัมพันธ์ทางการค้ากับกรุงศรีอยุธยาเป็นครั้งแรก ตามที่ปรากฏในหลักฐาน คือปีพุทธศักราช 2054 ซึ่งตรงกับรัชสมัยของสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 2 หรือพระนามเดิมพระเชษฐา พระมหากษัตริย์ลำดับที่ 10 แห่งกรุงศรีอยุธยา จากข้อมูลในหนังสือเรื่อง Discovering อยุธยาหรืออยุธยาระบุว่า ชาวอยุธยาเรียกชาวโปรตุเกสในหลากหลายชื่อ เช่น ฝารังลูกค้าบ้างก็เรียกว่าแขกเมืองฝารังปัสตุกัน การที่ชาวอยุธยาเรียกชาวโปรตุเกสว่าแขกนั้น ไม่ได้หมายความว่าชาวโปรตุเกสเป็นชาวมุสลิม หรือว่าเป็นแขกนะครับ แต่เป็นเพราะที่ตั้งของชุมชนชาวโปรตุเกสตั้งอยู่ในบริเวณเดียวกับชุมชนของแขกจาม ชวา มาลายู ปัตตานี และชาวมักกะสัน ซึ่งชาวมักกะสันนั้นเป็นชาวมักกะซ่าจากเกาะสุลาเวสีในประเทศอินโดนีเซียปัจจุบัน อีกทั้งการดูแลชาวโปรตุเกสนั้นก็อยู่ในสังกัดเดียวกับชุมชนแขกที่กล่าวมาข้างต้น โดยสังกัดอยู่ในกรมท่าขวา ซึ่งมีพระจุฬาราชมนตรีเป็นผู้รับผิดชอบดูแล นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ชาวอยุธยาเรียกชาวโปรตุเกสว่า แขกเมืองฝารังปัสตุกัน ในช่วงแรกนั้นจุดประสงค์ของพวกโปรตุเกสที่เดินทางเข้ามาในสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 2 ดูเหมือนจะพุ่งเป้าหมายไปที่การค้า โดยเฉพาะสินค้าเครื่องเทศอันลือชื่อของภูมิภาคนี้จนนำไปสู่การทำสนธิสัญญาการค้าระหว่างกรุงศรีอยุธยากับโปรตุเกส ซึ่งนับเป็นสนธิสัญญาทางการค้าฉบับแรกที่ทำกับชาติตะวันตกเลยก็ว่าได้ สนธิสัญญาทางการค้าดังกล่าว ส่งผลให้โปรตุเกสกลายเป็นพ่อค้าคนกลางที่นำเครื่องเทศจากดินแดนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งก็รวมทั้งกรุงศรีอยุธยาไปจำหน่ายยังยุโรปและตะวันออกกลางอย่างเป็นล่ำเป็นสัน สามารถสร้างผลกำไรให้กับโปรตุเกสได้อย่างมหาศาล จนโปรตุเกสต้องส่งกำลังทหารเข้ามาควบคุมเมืองท่าสำคัญตามเส้นทางการค้าทางทะเลของตน รวมไปถึงสร้างป้อมปราการอันแข็งแกร่ง ตลอดจนสร้างโรงเก็บสินค้า เพื่อใช้เป็นจุดรวบรวมสินค้าทั้งที่เมืองกัวในอินเดีย ในมาลากา และในมาเก๊า อย่างไรก็ตามชาวโปรตุเกสผู้ล่องเรือมาจากดินแดนอันไกลโพ้น ก็ไม่ได้มีบทบาทเพียงพ่อค้าคนกลางในการค้าขายเครื่องเทศเท่านั้น หากแต่พวกเขายังได้นำสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจสำหรับชาวอยุธยามาด้วย นั่นคือปืนใหญ่ที่ติดตั้งอยู่บนเรือสำเภาของพวกเขา แม้ในอยุธยาจะมีปืนใหญ่ ซึ่งได้รับเทคโนโลยีด้านดินปืนมาจากจีนก่อนหน้านี้แล้วก็ตาม แต่วิวัฒนาการทางด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ของฝรั่งชาติตะวันตก ดูจะก้าวหน้ากว่าที่ชาวสยามมีอยู่ค่อนข้างมาก ความสนใจในอาวุธยุทโธปกรณ์จากโลกตะวันตกของกรุงศรีอยุธยานี่เอง ที่ทำให้โปรตุเกสผันตัวเองมาเป็นพ่อค้าคนกลางค้าขายอาวุธให้กับกรุงศรีอยุธยาอย่างเป็นล่ำเป็นสัน เช่นเดียวกับที่ค้าขายอาวุธให้กับพม่า คู่แข่งของกรุงศรีอยุธยาควบคู่พร้อมกันทั้งสองฝ่าย ในขณะเดียวกัน โปรตุเกสก็มองเห็นว่าการทำสงครามขยายอาณาเขตของกองทัพกรุงศรีอยุธยานั้น เป็นอีกช่องทางหนึ่งสำหรับพวกตนที่จะเข้ามาขุดทองแสวงประโยชน์จากการเป็นทหารรับจ้าง หรือที่ชาวอยุธยาเรียกว่าทหารอาสา เพื่อแลกกับค่าจ้างที่งดงาม คุณสมบัติที่โดดเด่นของทหารรับจ้างชาวโปรตุเกสก็คือ คนเหล่านี้มีความรู้ในการใช้อาวุธปืนเล็กและปืนใหญ่ได้เป็นอย่างดี กองทัพของชาวสยามไม่จำเป็นต้องเสียเวลาในการเรียนรู้และฝึกฝนในการใช้ปืนไฟและปืนใหญ่ที่ได้มาจากโปรตุเกส กล่าวกันว่าในรัชสมัยของสมเด็จพระชัยราชาธิราช พระมหากษัตริย์ลำดับที่ 13 แห่งกรุงศรีอยุธยา ทรงมีทหารอาสาโปรตุเกสไปร่วมรบด้วยอย่างน้อย 160 นาย การที่มีทหารรับจ้างหรือทหารอาสาโปรตุเกสในกองทัพอยุธยา ได้กลายเป็นแบบอย่างให้เกิดกองทหารฝรั่งประจำการในกองทัพในเวลาต่อมา ดังที่ปรากฏในพระอัยการศักดินาทหารในสมัยกรุงศรีอยุธยาที่ระบุว่า มีกองทหารฝรั่งแม่นปืนและกรมเกณฑ์หัดอย่างฝรั่งอยู่ด้วย อย่างไรก็ตามดังที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ กองทัพอยุธยาไม่ใช่กองทัพเดียว ที่มีทหารอาสาหรือว่าทหารรับจ้างชาวโปรตุเกสประจำการอยู่เท่านั้น กองทัพของพระเจ้าตะเบงชเวตี้ที่ยกมาตีกรุงศรีอยุธยาในปีพุทธศักราช 2091 ซึ่งเป็นศึกที่ทำให้อยุธยาต้องสูญเสียสมเด็จพระสุริโยไทย วีรกษัตรีองค์สำคัญไป คาดกันว่าในศึกครั้งนั้น พระเจ้าตะเบงชเวตี้มีทหารรับจ้างโปรตุเกสประมาณ 180 นาย อยู่ในกองทัพของพระองค์ด้วยเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ชาวโปรตุเกสส่วนหนึ่งที่เดินทางเข้ามายังกรุงศรีอยุธยา ยังมีขีดความสามารถในการหลอมปืนใหญ่แบบตะวันตกอันทรงประสิทธิภาพ จนทำให้มีการหลอมปืนใหญ่ขึ้นในกองทัพกรุงศรีอยุธยาเป็นจำนวนมาก ที่สำคัญคือพวกเขาได้ถ่ายทอดความรู้วิชาการและเทคนิคในการหลอมปืนใหญ่ด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงให้กับผู้คนในพื้นที่ได้เรียนรู้ ทำให้ปืนใหญ่ที่ผลิตออกมามีความทนทาน มีอำนาจการยิงที่รุนแรงและแม่นยำ รวมทั้งทหารอาสาโปรตุเกสยังช่วยฝึกหัดทหารอยุธยาและหงสาวดีให้มีขีดความสามารถในการยิงปืนใหญ่เพื่อใช้เป็นลูกมือของตน จนอยุธยาและหงสาวดีสามารถจัดตั้งหน่วยทหารปืนใหญ่ของตนเองขึ้นได้ แม้จะต้องอยู่ในการควบคุมบังคับบัญชาของทหารอาสาหรือทหารรับจ้างโปรตุเกสและทหารรับจ้างจากชาวตะวันตกอยู่ก็ตาม แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับที่ปืนใหญ่ของโปรตุเกสในสมัยกรุงศรีอยุธยานั้นหลงเหลืออยู่ถึงปัจจุบันน้อยมาก อาจารย์สิริรัตน์วังสภานักวิชาการผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธศึกษา ได้ตรวจพบปืนใหญ่โปรตุเกสสมัยอยุธยากระบอกหนึ่ง ปัจจุบันตั้งแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ทหารเรือจังหวัดสมุทรปราการ ดังที่ปรากฏอยู่ในหนังสือมองประวัติศาสตร์ชาติไทยผ่านศาสตราวุธหน้าที่ 39 ว่า ปืนใหญ่โปรตุเกสกระบอกนี้ ตัวปืนใหญ่ยาว 112.6 นิ้ว ลำกล้องกว้าง 96.2 นิ้ว ใช้ลูกกระสุนขนาด 4.8 นิ้ว ลำกล้องด้านในเรียบ บรรจุลูกกระสุนจากปากลำกล้อง สิ่งที่ยืนยันว่าปืนใหญ่กระบอกนี้เป็นปืนของโปรตุเกส ก็คือรูปสัญลักษณ์ที่เป็นรูปโล่ซ้อนกัน2โล่ ซึ่งปรากฏอยู่บนตัวปืน ถ้าหากจะเทียบเคียงแล้ว นั่นก็คือตราอาร์มแผ่นดินของโปรตุเกสในขณะนั้นนั่นเอง นอกจากนี้รูปลักษณะปืนและหูจับยกปืน ก็เป็นลักษณะเฉพาะของปืนใหญ่ ที่หล่อมาจากบริษัทหล่อปืนโปรตุเกสที่มีสำนักงานอยู่ในเมืองกัวของอินเดีย และในมาเก๊าของจีน อาจารย์ศิริรัตน์วังสภายังมีความเห็นว่าสาเหตุที่พบปืนใหญ่ของโปรตุเกสน้อยมากจนแทบไม่เหลือเลยนั้น ก็เพราะว่าในช่วงต่อมาปืนใหญ่สำริดของฮอลันดาที่มีคุณภาพสูงกว่าปืนใหญ่โปรตุเกสได้ถูกสั่งเข้ามาในกรุงศรีอยุธยาเป็นจำนวนมาก และเข้าทดแทนปืนใหญ่ของโปรตุเกสไปจนเกือบหมดสิ้นทำให้ไม่มีการสั่งปืนใหญ่ของโปรตุเกสเข้ามาเพิ่มเติมเลย นอกจากนี้ปืนใหญ่ของโปรตุเกสยังเป็นปืนที่ทำด้วยเหล็ก หากขาดการบำรุงรักษาที่เหมาะสม ก็จะเกิดสนิมผุกร่อนและชำรุดไปตามกาลเวลา ต่อมาเมื่อเวลาผ่านไป ปืนเหล็กที่ผุกร่อนเหล่านี้ก็อาจจะถูกนำไปหลอม เพื่อนำเหล็กไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นต่อไป แต่เราก็คงจะต้องยกประโยชน์ให้กับชาวโปรตุเกสและอาวุธของพวกเขา ที่นำมาซึ่งการจัดทำตำราพิชัยสงคราม การจัดทำบัญชีกำลังพล การปรับรูปแบบยุทธวิธีในการรบ และวิทยาการหล่อปืนต่างๆ ในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรัชสมัยของสมเด็จพระรามาธิบดีที่2สำหรับชาวโปรตุเกสที่เดินทางเข้ามาในกรุงศรีอยุธยายุคแรกๆ โดยเข้าร่วมเป็นทหารอาสาหรือทหารรับจ้าง ในรัชสมัยของสมเด็จพระชัยราชาธิราช พระมหากษัตริย์ลำดับที่ 13 ของกรุงศรีอยุธยา ก็คือแมนเดส ปินโต หรือปิงตู ที่ได้บันทึกเรื่องราวต่างๆของอยุธยาไว้มากมาย แม้บางเรื่องจะดูเหมือนเกินจริงไปบ้าง จนราชทูตลาลูแบร์ของฝรั่งเศส ที่เดินทางเข้ามาในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช หรืออีกกว่า 100 ปีต่อมา ถึงกับบอกว่าบันทึกของปินโตเป็นเรื่องหลอกลวง แต่บันทึกของปินโตก็เปิดมุมมองใหม่เกี่ยวกับการศึกษาประวัติศาสตร์อยุธยา จนทำให้นักประวัติศาสตร์หลายคนให้ความสนใจในบันทึกของเขาเป็นอย่างมาก ชาวโปรตุเกสอีกคนหนึ่งที่ทำให้คนรุ่นหลังได้ทราบเรื่องราวของกรุงศรีอยุธยาอย่างละเอียด ก็คือโตเมปิเรส ผู้ซึ่งอาศัยอยู่ในมะละกา ในช่วงประมาณปีพุทธศักราช 2055 และได้เดินทางสำรวจภูมิภาคนี้อย่างละเอียด โดยมีเนื้อความที่เกี่ยวข้องกับกรุงศรีอยุธยาอย่างน่าสนใจ และกลายเป็นหลักฐานอ้างอิงของนักประวัติศาสตร์จำนวนมาก ดังเช่นที่เขาได้บันทึกเอาไว้ว่า สยามเป็นดินแดนที่กว้างใหญ่และอุดมสมบูรณ์ มีประชากรและเมืองต่างๆมากมาย ประกอบด้วยเจ้าเมืองประเทศราช และพ่อค้าต่างชาติเป็นจำนวนมาก ชาวต่างชาติส่วนใหญ่เป็นชาวจีน เนื่องจากสยามทำการค้าขายกับจีน ดินแดนมาลากาก็ถูกเรียกว่าเป็นดินแดนของประเทศสยาม นั่นคือบันทึกของโตเมปีเรส นักเดินทางชาวยุโรปอีกคนหนึ่งนะครับ ในช่วงแรกที่ชาวโปรตุเกสเดินทางเข้ามาตั้งถิ่นฐานและทำการค้ากับกรุงศรีอยุธยาในช่วงรัชสมัยของสมเด็จพระรามาธิบดีที่2นั้นคาดว่ามีชาวโปรตุเกสอาศัยอยู่ในอยุธยาประมาณ300คน โดยพระองค์พระราชทานที่ดินบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาห่างจากป้อมเพชรไปประมาณ 3-4 กิโลเมตรเพื่อใช้เป็นที่ตั้งชุมชนชาวโปรตุเกส รวมถึงใช้ประกอบกิจกรรมทางศาสนาและหลังจากนั้นความสัมพันธ์ของโปรตุเกสและกรุงศรีอยุธยาก็ขยายตัวเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะอย่างยิ่งความสัมพันธ์ที่กระชับแน่นแฟ้นจนถึงขั้นในรัชสมัยของสมเด็จพระเอกาทศรสได้ส่งราชทูตไปเฝ้าอุปราชโปรตุเกสที่เมืองกัวซึ่งเป็นเมืองท่าของโปรตุเกสในอินเดีย ในขณะเดียวกันโปรตุเกสก็ทำการเผยแพร่ศาสนาในกรุงศรีอยุธยาอย่างต่อเนื่องโดยมีการส่งบาทหลวงเข้ามาในกรุงศรีอยุธยาอย่างไม่ขาดสาย ครั้นในรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชที่หมู่บ้านโปรตุเกสแห่งนี้คาดว่าน่าจะมีประชากรถึง 2,000 กว่าคนส่วนใหญ่เป็นลูกครึ่งโปรตุเกสกับหญิงชาวพื้นเมืองรวมทั้งยังมีชาวโปรตุเกสเข้ามาตั้งรกรากอาศัยอยู่มากกว่า 60 ครอบครัวทั้งในกรุงศรีอยุธยาและที่สามเสนในเมืองบางกอกหรือกรุงเทพในปัจจุบัน หมู่บ้านโปรตุเกสแห่งนี้ด้านหน้าหรือว่าทิศตะวันตกติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาส่วนอีกด้านหนึ่งมีการขุดคูน้ำล้อมรอบที่นี่เป็นแหล่งชุมชนชาวคริสเตียนที่มีโบสถ์อยู่ถึง3แห่งประกอบด้วยโบสถ์ของคณะฟรานซิสกันโบสถ์ของคณะโดมินิกันและโบสถ์ของคณะเยซูอิตกล่าวกันว่าในรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนั้นภาษาโปรตุเกสได้กลายเป็นภาษากลางของชาวกรุงศรีอยุธยาในการใช้ติดต่อกับชาติตะวันตกอื่นๆจากบันทึกของบาทหลวงตาชาร์ตที่เดินทางเข้ามาในกรุงศรีอยุธยาพร้อมคณะราชทูตฝรั่งเศสในรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชได้บันทึกเอาไว้ว่า เหล่าขุนนางกรุงศรีอยุธยาต่างพูดภาษาโปรตุเกสได้กันทุกคนส่งผลให้บาทหลวงฝรั่งเศสต้องใช้เวลานานถึง8เดือนระหว่างการเดินทางมายังกรุงศรีอยุธยาในการเรียนภาษาโปรตุเกสเพื่อที่จะสามารถสนทนากับเหล่าขุนนางอยุธยาได้โดยตรง นอกจากนั้นนะครับที่หมู่บ้านโปรตุเกสแห่งนี้ก็ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือมารีกีมาหรือเท้าทองกีบม้าภรรยาม่ายของคอนสแตนตินฟอนคอนหรือเจ้าพระยาวิชาเยนได้เคยมาพำนักอยู่ที่หมู่บ้านโปรตุเกสแห่งนี้ด้วยเมื่อครั้งที่ชะตาชีวิตของคอนสแตนตินฟอนคอนหรือเจ้าพระยาวิชาเยนพลิกผันในช่วงของการผลัดเปลี่ยนแผ่นดินระหว่างสมเด็จพระนารายณ์มหาราชและสมเด็จพระเพทราชาจนเขาต้องถูกประหารชีวิตลงในที่สุดทำให้มาริกีมาหรือเท้าทองกีบม้าต้องตกระกำลำบากแสนสาหัส มีบันทึกอยู่ในประชุมพงศาวดารภาคที่ 34 ที่มองซีเออร์โชมองบันทึกเอาไว้ถึงสถานะของมาริกีมาที่ตกเป็นทาสแต่เธอก็ยังพอมีอิสระอยู่บ้างดังมีใจความว่า มาดามกองสตังจะไปวัดคริสเตียนก็ได้ตามชอบใจบางทีก็ไปนอนอย่างบ้านซึ่งเป็นบ้านอันงดงามในค่ายของพวกโปรตุเกสและเป็นที่อยู่ของหลานด้วย จากที่กล่าวมาข้างต้น จะเห็นได้ว่าหมู่บ้านโปรตุเกสแห่งนี้ได้กลายเป็นที่พำนัก หรืออย่างน้อยก็เป็นที่ลี้ภัยของนางมาลีกิมา หรือท้าวทองกีบม้าในยามที่เธอตกระกำลำบากนะครับ จะเห็นได้ว่าชาวโปรตุเกสที่เดินทางเข้ามาในกรุงศรีอยุธยานั้น มีส่วนสำคัญอย่างมากต่อวิวัฒนาการด้านต่างๆที่เกิดขึ้นในมหานครแห่งนี้ รวมทั้งยังเป็นผู้ที่บันทึกเรื่องราวต่างๆ ที่ทำให้เราสามารถสืบค้นถึงอดีตอันรุ่งเรืองของกรุงศรีอยุธยาในช่วงที่ผ่านมาได้เป็นอย่างดีครับ